สวัสดีครับ เอฟ ซี ต่ายหมากฮอส ตีโจรเสี่ยง กระดานแรกเดินก่อนครับ ทีแรกตั้งใจจะเล่นเป็นหมากอีปุ้มนะครับ คู่ต่อสู้เล่นเป็นกองโจรหลัง แล้วก็ขึ้นหมากแบบนี้นะครับ มันเป็นรูปแพ้นะครับ ถ้าเราเดินเป็นหมากมาตรฐาน จำเป็นต้องเดินเป็นหมากมาตรฐานนะครับ แล้วก็มุดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ชนะหมด ต่อขึ้นไปครับ หมากอีกปุ้มก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เจอกองโจรทรงนี้นะครับ ต้องใช้มาตรฐานตี ต่อขึ้นไปครับ โดยปกตินะครับ เขาจะเดิน ยี่สิบ มา ยี่สิบสี่ เราจะเดิน สาม สอง ยี่สิบแปด แต่คู่ต่อสู้ออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราเดิน สาม สอง ไป ยี่สิบแปด คู่ต่อสู้จะ สิบสอง สิบหก แลกคนละตัวแล้วกินลงมานะครับ ฝั่งเราจะไม่ดี จังหวะนี้ เราเดินตัวนี้เลยครับ เข้ากิน เขาสวนให้กิน ต้องเลือกกินให้ถูกนะครับ จังหวะนี้เราสวนนะครับ สิบห้า สิบ แล้วก็หกจะกินมาตา สิบห้า เราเดิน สามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด กินสองครับ ถ้าเดินแบบอื่นมีโอกาสแพ้นะครับ คู่ต่อสู้พันเจ็ดกว่านะครับคนนี้ เดินก่อนก็กองโจร เราไปโจรหลังเลยครับ วัดกันโจรก่อนกับโจรหลัง ไปครับ โจรเจอโจร เราหลบนะครับ เดี๋ยวไปแทรก สิบสี่ สิบแปด หลบ เราแทรก ถ้าปิด เราไปครับ สิบ สิบสี่ สิบ สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ สิบเจ็ด นะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้ กระดานที่สาม เปลี่ยนคนนะครับ คลิปนี้สนุกนะครับ เจอหมากแปลกๆดี อย่างเกมนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะตัดหน้านะครับ ขึ้นแบบนี้ ผมก็ย่อไม่ให้ตัด ก็ยังจะตัดนะครับ ถ้าขึ้นไปก็ สิบ สิบห้า ตัดหน้านะครับ ไม่ให้ตัดครับ ค้ำสูง เขาอยากสูงเราไม่ให้สูงครับ ตรงนี้ ถ้าเราสามสิบเอ็ด ยี่สิบหก เขาแทรก สิบเอ็ด สิบห้าแน่นะครับ ไม่ดี ยี่สิบสอง สิบแปด เขาหลบ สิบสี่ สิบเจ็ด เรา สิบแปด สิบสี่ เขาปิด ยี่สิบสอง สิบแปด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้า สิบห้า ยิงสอง ก็น่าสนใจ สามสิบ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด กินกิน สามสิบ ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ เวลาอ่านหมาก ผมก็จะอ่านแบบนี้นะครับ อ่านในใจ เราแทรกครับ หมดตาเดินนะครับ คู่ต่อสู้ กระดานที่สี่กระดานสุดท้ายครับ เปิดเป็นทรงดาว ถ้าต่อ ยี่สิบสี่ ลงมา สิบเก้า นะครับ เราต่อขึ้นไปเสมอง่าย อ่ะ เล่นเป็นหัวมังกรครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะต่อนะครับ ยี่สิบ สิบหก เราเดิน เก้าสิบสาม ไม่ได้นะครับ ต้องเดินตัวนี้ จังหวะนี้ถ้าเราเดินหนึ่งไปห้าเขาอาจจะเส้นนะครับ ยี่สิบ สิบหก นะครับ เดินตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ หมากคว่ำต้องเส้นนะครับ ยี่สิบ สิบหก แล้วแทรก สิบแปด สิบห้า แบบนี้ผิดครับ ถ้าเข้าฮอตตาสองเราก็เอาฮอตมาสิบสามนะครับมาขัง เข้าตาหนึ่งไม่ได้นะครับเรา ถ้าแบบนี้เรา ไล่เข้าฮอตไปเลยนะครับ ถึงจะคิดไว้อยู่แล้วนะครับก็ต้องทบทวนก่อนนะครับก่อนจะเดิน ต่อขึ้นไปครับ สิบ สิบสี่ ให้เลือกกินครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ